ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tong Tisakavee อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะตองจะมาในลุคเหมือนที่เห็นชื่อคลิปเลยนะคะ เป็นลุคฟิลเตอร์ใน IG นะคะทุกคนเราจะนำลุคนี้นะคะมาแต่งนะคะวันนี้นะคะ ก็เป็น inspiration ของเรานะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นใดๆนะคะ ก็จะมาลงรองพื้นของ L'oreal เลยจ้า ลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะตองก็จะเอาลิปสองสีนี้นะคะ มาลงแก้มนะคะ
ลงแก้มให้มันเป็นแบบครีมก่อนนะคะ ค่อยลงเป็นฝุ่นตามทีหลังเนาะ เพราะว่าฟิลเตอร์ใน IG นี้สีแบบต้องยอมรับจริงๆว่าสีแก้มสีตรงจมูกปลายจมูกหรือว่าปลายคางนี่คือแบบแดงแปรนเลยนะคะ หน้าออกมาก็จะแบบ feel คนดูเป็นแบบเมาๆจางๆนิดนึงนะคะ
ต่อไปก็จะตบด้วยแป้งฝุ่นเลยจ้า จากนั้นนะคะตองก็จะมาลงตานะคะ ด้วย palette ของ Sivanna จ้า ตองก็จะลงสีนี้ไปก่อนเลยนะคะ ทุกคนเป็นสีแรกนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตานะ
จ๊ะ ฟิลเตอร์แบบสายฝอก็ต้องแบบนิดนึงนะคะ
จากนั้นนะคะตองจะใช้สีแบบออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะคะ มาลงตรงนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะตองก็จะมาใช้ไฮไลท์สีส้มๆตัวนี้เนาะมาลงที่หัวตานะคะ แล้วก็ลงที่เปลือกตานิดหนึ่งนะคะ จะได้ตาดูมีแบบมิตินะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์เลยนะคะ สีดำนะคะทุกคน ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยจ้า ติดขนตาปลอมนะจ๊ะปัดแค่นี้ยังไม่พอนะจ๊ะก็จะมาติดขนตาปลอมอีกนะคะ แต่จะติดเฉพาะตรงปลายหางตานะคะทุกคน
ตาก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแบบดูปังๆแบบนี้นะคะ เพราะเป็นฟิลเตอร์สายฝอเนาะทุกคน
เนาะเดี๋ยวต่อไปนะคะตองก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ด้วยดินสอเขียนคิ้วของ Mei linda จ้า มาปัดคิ้วนะคะด้วยสีน้ำตาลเลยจ้า ปัด contour นะคะนิดหนึ่งนะคะทุกคน
เพื่อให้กรอบหน้ามันชัดเจนขึ้นนะคะ
ก็จะมาลงสีแก้มเพิ่มอีกนะคะแค่นี้ยังแดงไม่พอนะคะทุกคนต้องแบบแดงเพิ่มไปอีกนะจ๊ะเดี๋ยวไปลงกันเลยจ้า ตองก็จะมาลงไฮไลท์นะคะทุกคนเดี๋ยวจะลงไปช่วงนี้นะคะช่วงปลายจมูก ลงลิปทั้งหมด4สีนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวตอนแรกนะคะต้องจะลงสีอ่อนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย ลงสีเข้มข้างในไปเรื่อยๆนะคะ
จะทำให้ปากดูเป็น ombre มากๆขึ้นนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปลองลงกันเลยจ้า แบบเพิ่มความเป็นกระความสายฝอเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปตรงนี้นะคะประมาณตรงนี้เดี๋ยวจะมาลองดูนะคะว่าใส่กระแล้วจะรอดหรือเปล่าต้องใช้อายไลเนอร์นะคะสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวลองจิ้ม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 ดูนะคะ พอได้กะที่ชอบประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกคนตองก็จะใช้แปรงนะคะที่ใช้ปัดแก้มเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวมาปัดลงให้มันดูเป็นแบบกระดูซอฟๆนะคะดูเป็นแบบใต้ผิวนิดนึงนะคะทุกคน ทาดาก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับลุคนี้นะคะเป็นลุคแบบฟิลเตอร์ IG แบบออกแนวสายฝอนิดนึงนะคะทุกคนก็คือแบบดูมีความสายฝอดูมีความปังมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าใครชอบลุคนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ตองด้วยนะคะถ้าอยากให้ตองทำลุคไหนนะคะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย